นิทานเรื่องเก่งกับความลับแห่งน้ำตก มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อเก่งอายุ10 ขวบหน้าตาน่ารักสดใสเขาอาศัยอยู่ในเมืองใหญ่วันหนึ่งเก่งเดินทางไปเยี่ยมยายที่ต่างจังหวัดบ้านของยายตั้งอยู่ในชนบทที่เงียบสงบและร่มรื่นรอบบ้านเต็มไปด้วยต้นไม้นานาพันธุ์และที่หลังบ้านของยายมีน้ำตกที่สวยงามไหลเย็นตลอดปี หลังจากกินข้าวเสร็จเก่งขออนุญาตยายไปเล่นน้ำตกที่หลังบ้านเขารู้สึกตื่นเต้นกับความสวยงามของธรรมชาติเสียงน้ำไหลเย็นและสายลมที่พัดผ่านทำให้เขารู้สึกผ่อนคลายระหว่างที่กำลังเล่นน้ำอยู่นั้นเขาสังเกตเห็นอะไรบางอย่างแวบๆอยู่หลังพุ่มไม้เก่งรู้สึกสงสัยจึงค่อยๆย่องเข้าไปดู เก่งต้องตะลึงเมื่อพบว่าสิ่งที่อยู่หลังพุ่มไม้นั้นคือนางเงือกแสนสวย เธอมีใบหน้างดงามและมีหางสีเงินระยิบระยับนางเงือกตกใจเมื่อเห็นเก่งแต่เก่งรีบพูดอย่างใจดีว่าเขาจะไม่ทำอันตรายเธอทั้งสองเริ่มพูดคุยกันนางเงือกเล่าให้เก่งฟังว่าบ้านของเธออยู่ใต้น้ำตกแห่งนี้และอดีตเคยมีป่าไม้อุดมสมบูรณ์มีแม่น้ำที่เธอสามารถว่ายไปได้ทุกที่แต่ในปัจจุบันป่าไม้และแหล่งน้ำลดลงเหลือเพียงน้ำตกแห่งนี้เพราะยายของเก่งช่วยอนุรักษ์ป่าไว้ ระหว่างพูดคุยนางเงือกเล่าให้ฟังถึงอันตรายที่เธอเคยเจอครั้งหนึ่งเธอว่ายน้ำไปติดตาข่ายดักปลาที่มนุษย์วางไว้เธอต้องดิ้นรนอยู่นานและได้รับบาดเจ็บจนแทบเอาชีวิตไม่รอดโชคดีที่มีปลาตัวใหญ่ช่วยเธอหลุดออกมาได้นางเงือกยังเล่าว่าเธอเห็นขยะมากมายที่มนุษย์ทิ้งลงน้ำทำให้สัตว์น้ำและธรรมชาติต้องเผชิญกับอันตรายมากมาย ก่อนจากกันนางเงือกบอกเก่งว่าเธอรักธรรมชาติมากเพราะมันเต็มไปด้วยความงดงามเช่นดอกไม้นานาพันธุ์ผีเสื้อหลากสีและสายน้ำที่ใสสะอาดเธอขอให้เก่งช่วยดูแลและอนุรักษ์ธรรมชาติไว้เพื่อให้ความสวยงามเหล่านี้ยังคงอยู่เก่งรับปากจะช่วยยายดูแลป่าและหวังว่าวันหนึ่งเขาจะได้พบกับนางเงือกอีกครั้ง แง่คิดจากนิทานเรื่องนี้ การอนุรักษ์ธรรมชาติเป็นสิ่งสำคัญทุกคนควรให้ความร่วมมือและช่วยเหลือเพื่อให้ธรรมชาติคงอยู่สำหรับคนรุ่นต่อไป